สวัสดีค่ะ พวกเรา
โซลาโซลาค่ะ
SoraSora ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่โซลาโซลาค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ SoraSora ค่ะ
ตีสามเวลาตื่นค่ะ
สวยดึกอึ่งเช้าค่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามาก็แบบมีแต่มุมอะไรน่ารักน่ารักถ่ายรูปได้เต็มไปหมดเลยค่ะ
เพราะว่าเข้ามาเนี่ยนอกจากว่าจะได้เดินชมแล้วก็ยังมีแบบว่าสินค้าต่างๆด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเจนก็แอบซื้อไปแล้วเมื่อกี้
ใช่ ถ้าส่วนตัวของมี่มี่ชอบจุดที่เป็นกรอบรูปต่างๆ ค่ะ มันดูเหมือนแบบเอา story ในเรื่องอะมาใส่ตามกรอบรูปอะไรอย่างนี้
ของเจนก็จะเป็นจุดที่เป็นกรอบรูปเหมือนกันค่ะ มันจะเหมือนคล้ายๆกับนิทรรศการเนาะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย
แล้วก็แถมยังมีแบบมุมคาเฟ่เครื่องดื่มไอศครีมหรือว่าอ่าสายไหม
สายไหม ใช่ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากเชิญชวนนะคะ แฟนๆของ Spy Family มาที่นี่กันเยอะๆนะคะ คิดว่าคนที่แบบว่าเป็นแฟนคลับเนี่ยน่าจะชอบแน่ๆเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้ามานะคะ รับรองว่าครบรสแน่นอนมาครั้งนี้เนาะ
ใช่
Spy Family Pop Up Store Thailand เย้
Pop Up Store Thailand